สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่ทอดมันหอยแมงภู่ข้าวโพด
ทอดมันหอยแมงภู่ข้าวโพดพรวนดินกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลี
อันดับแรกเรามาปอกเปลือกข้าวโพด ดูสิครับเนี่ย เนื้อแน่นมากเลยครับสวยงาม ข้าวโพดนี่เขาขายเป็นกิโลนะครับกิโลละ20 บาทแต่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ย2 กิโลกว่าซื้อมา46 บาทครับ ปอกเสร็จแล้วก่อนจะเฉือนเอาแต่เนื้อเราล้างน้ำก่อนดีกว่ากันไว้เผื่อมีสารอะไรตกค้าง
ส่วนเบลก็มาตำเครื่องทอดมัน ก็ตำเหมือนเครื่องแกงกะทิใต้นั่นแหละค่ะ มีดีปรีแห้ง หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น ไครหรือตะไคร้ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิเบลโป๊ะกาย แล้วก็ตำให้เข้ากัน
ส่วนหอยแมงภู่เนี่ยผมซื้อแบบที่เขาลวกสุกแล้วนะครับถุงละครึ่งกิโลราคา120 บาทแต่ว่าผมซื้อมา2ถุงครับ240 บาท แล้วเราก็ล้างน้ำก่อนนะครับ ก่อนจะเอาไปปรุงอาหาร ตัวใหญ่น่ากินมากเลยครับ พริกชี้ฟ้ากับแตงกวาเนี่ยผมซื้อมาอย่างละ10 บาทนะครับไว้ทำน้ำจิ้มอาจารย์ มะเขือเทศนี่ซื้อไว้จัดจานครับ3ลูกนี้10 บาทหอมหัวใหญ่ก็ซื้อไว้จัดจานครับ2หัวเนี่ย15 บาทผักกาดหอมครับซื้อไว้จัดจานด้วยแกล้มด้วยต้นเนี่ย25 บาทต้นหอมซื้อไว้แกล้มครับมัดนี้10 บาทถั่วฝักยาวก็ซื้อไว้แกล้มครับมัดเนี้ย15 บาทแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด เมื่อเตรียมของเสร็จทุกอย่างแล้วก็ไปลงมือทำทอดมันหอยแมงภู่ เริ่มจากการผสมแป้งนะครับมีแป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ มะพร้าวขูด เครื่องแกง <laughs> ค่อยๆค่อยๆ ไข่ไก่ นะครับ น้ำปูนใส น้ำปูนใสนี่ทำให้ทอดมันกรอบนะครับ เกลือประมาณนี้นะครับน้ำตาลทราย แล้วก็เติมน้ำต้มสุกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าแป้งแห้งไปนะครับก็เติมน้ำต้มสุกไปเรื่อยๆ นี่นะครับแล้วก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆครับ เมื่อคนจนแป้งได้ที่แล้วนะครับก่อนจะใส่หอยแมงภู่กับข้าวโพดเราก็ตักแป้งไปนึ่งชิมดูก่อนนะครับ เมื่อนึ่งสุกแล้วเราก็ยกลงไปชิม อร่อย เมื่ออร่อยแล้วก็ใส่ข้าวโพด ใส่หอยแมงภู่ ค่อยๆค่อยๆแล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันดีแล้วเราก็จัดแผ่นนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ หอยแมงภู่สัก 3-4 ตัวต่อ1แผ่น อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปทอด เบล
ค่ะ
มากัดทอดมาในพ่อที่ลูก
ค่ะ
ปรับดีๆนะลูกระวังไหม
อืม แต่สวยนะพ่อ <laughs> แล้วก็หอมด้วยค่ะน่ากินมาก นี่
เราทำชิ้นใหญ่ไปเปล่าลูก เดี๋ยวทำชิ้นเล็กๆดีกว่านะ
<laughs> ค่ะ
ใช่
อืมสุกแล้วค่ะ อืม
สะบัดน้ำมันหน่อยลูก
สุกแล้วอืม
นี่ต่อไปลองทำชิ้นเล็กดูบ้าง
อืมแผ่นเล็กก็สวยดีเหมือนกันนะพ่อ
เหลือลูก
ค่ะ อืมสุกง่ายสุกไวด้วยค่ะ
อ๋อ
อืม
สุกไว้ต้องระวังนะระวังไหม
ค่ะ <laughs> นี่ สุกแล้วค่ะทุกคน อ๋อเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอลูก
จ้า
โอ้มาจัดจานเลย เสร็จแล้วทอดมันหอยแมงภู่ข้าวโพด ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรก จำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กด
ผักสดกับน้ำจิ้มมาแล้วค่ะ
ี นี่น้ำจิ้มอาจารย์นี่น้ำจิ้มถั่วแม่แบ่งให้คนละชุดเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ชุดนี้ก็ของพ่อ
แล้วนี่ก็ผักสด
จิ้มไว้ใกล้ๆน้องเบลตรงนี้นี่ อันนี้ก็วางผักสด
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
จ้า
นี่ให้น้องเบลก่อน เอ๊ะเพราะว่าทอดมันนี่พ่อทำตั้งกะละมังทำไมเหลือแค่นี้เนี่ย
<laughs> ก็เบลทอดไปชิมไป
ถึงว่าทำไมทอดมันเหลือน้อย <laughs> ผมว่าขออนุญาตเปิดมือดีกว่าครับ กรอบ อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง
ขออนุญาตใช้มือเหมือนกันนะคะ
เชื่อแล้วที่บอกว่าทอดไปชิมไปอะเชื่อแล้ว
กรอบจริงๆค่ะพ่อ <laughs> โป๊ะกายใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
โป๊กาย ใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะ
เผ็ดเข้มข้นอร่อยจริงๆค่ะพ่อ
ทอดมันเลยลูก
ทั้งน้ำจิ้มทั้งทอดมันเลยค่ะ
<laughs> น้ำเย็นครับผม อ
อ
ร่อย
ร่อย
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ พัรวนดินกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลี
บ จะปวดอะไรมือตื้อๆแล้วลูก
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลบบ้าน ป่าเนียงห่วงการต่อได้ลบสักที